สวัสดีครับผม วันนี้เรามาแต่งภาพกันนะฮะ แต่งภาพกัน เดี๋ยวพา เดี๋ยวพาแต่งนะครับ เพราะหลายคนนะที่เห็น เห็นโพสต์งานกันแล้วก็แต่งภาพกันไม่เป็นนะครับ อันนี้มีแอปแอปหนึ่งที่ครูแซคใช้ประจำนะ ชื่อว่ามันอ่านตรงตัวนะ น่าจะเป็น Snapseed แหละ หรือเปล่า หาหาไม่เจอเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมันมันมีผลนะครับ เวลาที่เราแต่งภาพมันมีผลกับกับการมองเห็นของลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงภาพไม่สวย มันก็ถึงจะสักสวยๆ ถ่ายรูปไม่สวยแต่งไม่แต่งภาพอีกลงแบบเขาเรียกอะไร ลงแบบเพียวๆ เรียวๆ ไม่ได้นะครับ ไม่ไม่ดีนะครับ ไม่สวย ภาพรวมออกมามันจะไม่สวยนะครับวันนี้มามาไลฟ์ให้เสริมเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ลืม ต้องขออภัยลืมเลย ปกติจะได้ไลฟ์แค่กลางเดือน อันนี้ได้ไลฟ์สองรอบเลย เลยคิดว่าไม่ใช่คิวตัวเอง ภาพส่วนใหญ่นะครับ ที่เราเห็นเขาลงกันสวยๆอย่างเงี้ยก็คือเขาแต่งแต่งภาพกันทั้งนั้นนะครับ แต่งภาพกันทั้งนั้น ใครบอกไม่แต่งไม่ไม่จริงอ่ะ ไม่งั้นก็กล้องสวยนะ จริงๆก็มันมัน ถามว่าจำเป็นไหมผมว่ามันจำเป็นนะกับงานสัก เห็นไหมบางทีเราไปถ่ายรูป อ่าไปไปทะเลไปอะไรเงี้ยถ่ายรูป วิวจริงโคตรสวยเลย แต่พอพอมาถ่ายรูปมาแล้วไม่ได้เรื่องเลย นะจริงๆมันมีวิธีนะครับมันมีวิธี เดี๋ยวเดี๋ยวจะยกตัวอย่างมาสักสองภาพแล้วกัน แบบถ่ายวิว อารมณ์เหมือนถ่ายวิวนะ ถ่ายวิวกับ กับงานสักนี่แหละสองแบบ เดี๋ยวไปหาภาพ ตัวเองก่อน มีไหมล่ะ ภาพตัวเองไม่ค่อยมีไม่ค่อยถ่ายรูปเดี๋ยวนี้ เอ่อ เดี๋ยวไปหารูปวิวก่อนนะ อ่านึกออกแล้วเดี๋ยวไปเอารูป รูปน้องไอรินดีกว่า ไปเอารูปน้องไอรินมา โอเคไปแต่งรูปกันครับผมมา แต่งรูปกันมาแต่งรูปกัน มาดูเขาเรียกอะไรมาดูไปด้วยกันเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้มีรูปหนึ่งที่ผม ผมสักเสร็จไปเมื่อวานแล้วก็ยังไม่ได้แต่งแล้วก็ยังไม่ได้โพสต์นะครับ แอปพลิเคชันที่เราใช้จะเป็นตัวนี้นะครับเห็นไหม ตัวนี้นะครับ Snapseed ตัวนี้นะครับสีเขียว พิมพ์ให้ตรงตัว นะครับตัวนี้นะมาดู มาดูการทำงานมันนะครับ เมื่อวานนี้อ่า จากภาพนี้อ่า อันนี้มาแต่งภาพสักกันก่อนอันนี้เมื่อวานนี้ผมปรับ ปรับแสงกล้องไว้ให้มันมืดแบบนี้นะครับให้มันมืดก่อน เหมือนให้มันได้ความคมก่อนนะ อันนี้ก็ นี่ก็ไปที่เครื่องมือนะครับใครที่ดูอยู่นะไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะ หรือว่าใครที่จะแชร์ไปไว้ดูก็ได้นะครับไปที่เครื่องมือแล้วก็ไปที่คำว่า ตรงนี้นะครับปรับแต่งภาพนะมันจะสามารถแบบ เห็นไหมสว่างอันนี้ปรับให้ปรับเล่นให้ดูก่อน อันนี้ contrast นะครับอันนี้คือ contrast อืมอันนี้จะเป็นความอิ่มตัวก็คือมันจะปรับให้เป็นขาวดำ กับสีแบบนี้ นะต่อไปก็จะเป็น บรรยากาศบรรยากาศก็ เห็นไหมครับภาพมันจะสว่างขึ้นนะ มันจะเหมือนปรับภาพรวมนะครับตรงนี้ ปรับภาพรวม อ่าเราได้ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ไฮไลท์นะไฮไลท์ไฮไลท์ก็เป็นแสง ส่วนที่สว่างที่สุดจะมีผลมากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเงา นะ เป็นเงา แล้วต่อไปก็จะเป็น ความอิ่มตัวแล้วก็สีเหมือนสีโทนร้อนโทนเย็นนะ แล้วก็ที่ผมใช้เลยหลักๆนะครับก็จะมี มีตัวนี้แหละแล้วก็มีตัวที่เป็น ปรับเฉพาะส่วนที่ได้ใช้ประจำนะครับ ใช้ประจำเลย ปรับเฉพาะส่วนนี่ก็คือมันสามารถปรับ ปรับ ให้เข้มขึ้นได้สมมติว่าเราอยากให้รถมันเข้มขึ้นบางส่วน เนี่ยเราก็ปรับมาที่ตรงนี้นะฮะ จิ้มไปนะครับเห็นเห็นวงไหมสีเขียวตรงสีที่มันเปลี่ยนสีครับ มันสามารถ ปรับเฉพาะโทนสีนี้นี้ได้เลยนะครับ เนี่ยโทนสีที่มันใกล้เคียงกันมันก็จะ ก็จะเข้มแบบนี้ แบบนี้ contrast อิ่มตัวไม่ต้องใช้โครงสร้างไม่ต้องใช้ อย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ความ ความเขาเรียกว่า ความต่างนะ ความละเอียดตัวนี้ก็ ลองเล่นได้ครับเนี่ยภาพมันจะละเอียดขึ้นนะครับมันจะเห็นรูขุมขนชัดขึ้น ซึ่งไม่ค่อยสวยนะสำหรับผม โครงสร้างและความคมชัด ให้ความคมชัดเนี่ยก็มีเราปรับเล่นไปได้นะครับทีละอย่างสองอย่าง ปรับบางทีทีละนิดทีละหน่อยเส้นโค้งเส้นโค้งมาดูที่มันคืออะไร นี่นะเส้นโค้งมันดูคือดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นนี้เพิ่มจุดได้ไหมเพิ่มจุดได้นะ เพิ่มจุดได้อีกเงี้ยมันก็ แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราชอบ white balance นะครับนี่เป็นไง ที่เราชอบที่โน่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานสีแดงๆแต้มสีแล้วแล้วแต่เราชอบเลยนะครับ ชอบตัดปรับเฉพาะส่วนแปลง ปรับภาพอันนี้ผมไม่ค่อยใช้ นะครับหลักๆเนี่ยเราก็สามารถทำเป็นเบอร์ได้นะเราอยากโฟกัสตรงไหนอย่างเดียวนะสมมติว่างานนี้เป็นงาน ของช่างท่านอื่นเราไม่อยากไปโฟกัสเขาก็เอาจิ้มตรงส่วนที่ทำแบบนี้ก็ได้ทำได้เหมือนกันนะอันนี้เป็นแอปที่ใช้ประจำนะครับเดี๋ยวมาลองแต่งแนวที่ครูแซคทำดูบ้าง ที่ชอบที่ชอบแต่งเลยก็จะเป็นเรื่องของ บรรยากาศเนี่ยบรรยากาศ ไฮไลท์นะไฮไลท์ก็จะสว่างขึ้นหน่อย เงา เงาก็คือมันจะปรับภาพรวมเลยนะครับเงาภาพรวมเลย ยิ่งแบบว่าเราถ่ายรูปมาดีแล้วเนี่ยมันก็จะทำงานง่าย ปรับง่าย อ่าต่อไป contrast contrast มันเป็นแบบ contrast มากนะก็มาที่ตรงนี้เลย ปรับลง แล้วก็ไปที่ ปรับเฉพาะส่วนนะครับอยากให้มันเข้มถ้าท่านในงานเรารู้สึกว่าตรงนี้มันเข้มไม่เท่าแบบเราที่เราทำเราก็มา มาปรับได้นะครับ สามารถเพิ่มได้ด้วยนะครับ เพิ่มจุดนะครับเราสามารถเพิ่มจุดก็ได้ ทำเลย ความคมมันก็ ต่างกันเห็นไหมฮะ ผิวอย่างเงี้ยมันดู เป็นจุดจุดจุดจ้ำไม่สวยแล้วก็สามารถทำได้นะครับผมไปที่ปรับเฉพาะส่วนแล้วก็มาจิ้มตรงส่วนที่เป็นสีแดง นะ เราไปย้อนส่วนที่เป็นสีแดงเข้มคือส่วนที่มีอิทธิพลเยอะที่สุดนะครับ อ่าความสว่างอยากให้สว่างหน่อยก็ได้ แล้วก็ contrast ผมจะลด contrast ลงมาเห็นไหมจุด รอยจุดอะไรของลูกค้ามันจะหายไป ความอิ่มตัว โครงสร้างโครงสร้างนี่ก็สำคัญนะ ปรับให้ดูไม่หลอกตานะครับไม่หลอกตาแล้วก็ไม่ บางทีผิวลูกค้ามันไม่ได้เป็นตุ่มขนาดนี้เออเราเรามองว่ามันมันมันไม่ค่อยสวย เราก็ ค่อยๆปรับแบบนี้ ค่อยๆปรับเก็บนิ้วนะนิ้วไปเขี่ยๆอยู่ข้างล่าง ปรับมาตรงไหนเราอยากปรับแล้วก็ค่อยไปจิ้มไป อยากสว่างนิดนึง contrast ลดลง ความอิ่มตัวโอเคแล้วโครงสร้างแล้วโครงสร้างปรับลง ผิวกลางก็จะเนียนขึ้นนะครับดูดูใกล้ๆกัน อันนี้ก็จะเป็น แบบที่ครูแซคแต่งรูปมานะครับ แบบนี้มันสวยแล้วถ้าเราถ่ายรูปมาดีมันก็ง่ายครับทำงานง่าย แล้วเวลาตัดก็พยายามตัดให้ช่องตรงกลางเนี่ยมัน มัน balance กันนะครับ นี่แบบนี้ ทีนี้ก็ปรับเลนส์เบลอร์เลนส์เบลอร์แล้วก็ อันนี้เป็นงานเราอยู่ตรงนี้ นะครับงานผมอยู่ตรงนี้ ผมก็จะเอามาเอาให้มันชัดตรงนี้นะครับ ข้างบนก็จะปล่อยเบลอร์ไปนะ แล้วก็ เลื่อนมาเห็นนะข้างบนเบลอละ เลื่อนมาอย่างนี้ การเปลี่ยนภาพเนี่ยขยาย ได้หมดนะครับอันนี้เอาไปใช้ได้นะครับ ขอบมืดอย่างนี้ นี่ภาพที่เหลือก็จะเหมือนให้เหลือให้โฟกัสแค่นี้นะครับ ส่งออก ทีนี้เราไป ดูแนวทางการแต่งแต่งวิวบ้าง แต่งวิวอันนี้เอา น้องไอริน กับคุณแม่ไปเที่ยว ไปเที่ยวมา อันนี้สีมันสดเกินนะครับผมอยากจะทำให้มัน drop ลงกว่านี้นะแล้วก็จัดแต่งองค์ประกอบภาพให้มันสวยนะครับ ผมก็จะไปตัดก่อนเลยอันดับแรก ตัดให้มันสวยก่อน <coughs> ปึ๊บ นี่สมมติเราชอบ ชอบแนวประมาณนี้นี่นะ ตัดภาพมันสวยแล้วก็ไปที่เหมือนเดิมครับเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือ แต่งภาพเหมือนเดิมแต่งรูปให้มันสดใสขึ้นอันนี้ความสว่าง ภาพมันดูมืดเกินแล้วก็ปรับให้มันสว่างขึ้น contrast contrast สิเห็นไหมแต่งแบบนี้ ถ้าเราอยากมันจะเหมือนมันจะคมขึ้นนะครับ contrast ความอิ่มตัว นี่ก็ดูมันก็ดูแดดร้อนเกิน แบบนี้ก็ดูดูเศร้าเกิน ให้ดูอุ่นนะครับดูอุ่น ปรับขึ้นไปทีนี้ เห็นไหมอันนี้จากภาพภาพเดิมนะครับอันนี้ภาพที่ผมแต่ง เข้มขึ้นมาหน่อยแต่ว่า จะทำอยู่อันนี้ภาพแต่งแล้วอันนี้ภาพยังไม่แต่ง ให้มันดูสว่างขึ้นมาหน่อยบรรยากาศแล้วก็เลื่อนดูอย่างนี้ได้ครับ มันดูสว่างเกินมันก็ดูดูร้อนร้อนนะครับ ไม่ไม่ balance นะครับ เงาชอบไหมชอบเงาไหมเติมให้มันคมนะ ทีนี้ความอบอุ่นเนี่ยจะเพิ่มความเย็นมันอันนี้จะเป็นโทนร้อนนี่จะเป็นโทนเย็น เห็นไหมสีมันจะต่างกัน การดูภาพก็จะสบายตาขึ้นนะส่วนใหญ่ถ้าเป็นแต่งผมจะแต่งมา ทางโทนเย็น แต่งมาทางโทนเย็นแล้วก็ไปที่ บรรยากาศเนี่ย จะสวยนะ อันนี้คือคืออันนี้คือต้นฉบับต้นฉบับครับปึ๊บไม่ต้นฉบับ อันนี้แต่งแล้ว ปึ๊บ นะแตกต่างเยอะนะครับเพราะว่าเรื่องจะปรับเฉพาะส่วนที่มันเป็นก้อนเมฆเนี่ยก็ได้นะครับ ไปที่ปรับเฉพาะส่วนเนี่ยแล้วก็ จิ้มจิ้มไปปรับเฉพาะก้อนเมฆ ปรับ contrast นะก้อนเมฆก็จะชัดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวหลบหลอดไฟกัน อ่าอย่างนี้ ก้อนเมฆก็จะชัดขึ้นจากเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ค่อยชัดเนี่ย นะมันก็จะชัดขึ้นอย่างนี้ อยู่ที่เราจะแต่งเลยนะครับ เนี่ยท้องฟ้ามันคมชัดขึ้นนะปรับตรง ที่เป็นคำว่าโครงสร้างนะครับปรับปุ๊บโครงสร้างชัดเลย ดูนะ เห็นไหมครับ ปุ๊บคนละเรื่องเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีนี้อยากปรับขาวให้มันดูเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะสมมตินะเราชอบแบบว่า ให้มันเข้มขึ้นอีกหน่อยเฉพาะสีนี้นะใช้ การปรับเฉพาะส่วนนะครับปรับไปเลย อันนี้อันแรกก็จะคือความสว่าง คอนทราสต์ ความเป็นตัวโครงสร้างแล้วมาปรับความสว่างให้มันลดลง ทีละหน่อยนะครับทีละหน่อย contrast contrast เป็นยังไง contrast ไม่สวย ความเป็นตัว โครงสร้างนะก็เติมไปทีละหน่อย ให้มันสวยไปทีละจุด อารมณ์ประมาณนี้มันก็จะ นะครับแตกต่างกันเยอะเลยโทนสีอันนี้คือเป็นแค่แอปพลิเคชันเดียวนะครับ จริงๆก็ มีหลายแอปพลิเคชันมากๆนะครับที่ใช้แต่งรูปคนก็ใช้ Lightroom อะไรเงี้ย นะครับ ใช้ตัวนี้เป็น พี เค พิมพ์สวัสดีค่ะครูสวัสดีครับสวัสดีกายมันแย่สวัสดีครับ อันนี้ก็คือที่ครูใช้หลักๆนะเป็นตามตามดูนะ นี่แบบนี้เลย ภาพสวยขึ้นเยอะนี่ วันนี้น้องไอรินแบบว่างอแงมากนะครับ ไม่ให้ความร่วมมือเลย บรรยากาศสวยมากเลยแต่ว่าลูกงอแง เดินถ่ายไปหน้าบิดหน้าเบี้ยวไป โอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับเรื่องการแต่งภาพนะครับ ภาพนี้หาหุ่นสักอยู่นะ ถ้าสนใจทักมา มีราคานักเรียน แฮงค็อกนะครับ ภาพนี้ก็ ยังไม่มีหุ่นนะครับใครอยากเป็นหุ่นให้คุณแจ็คแบบมีค่าใช้จ่ายทักมานะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีหุ่นนะ อันนี้ก็ยังไม่มีหุ่นนะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไลฟ์สดหน้าเดี๋ยวมีความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากกันอีกนะครับ สำหรับใครที่ อยากรู้เรื่องแบบไหนก็ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกที <laughs> งั้นลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ